ก็ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ WARZ SkillZ นะครับ ก็จะเป็นแนว ห้าสิบถึงพันนะครับ แต่เซิร์ฟนี้ส่วนมากก็เซตฟาร์มน่าจะโหดสุดนะครับ ใครฟาร์มได้ก็จะสู้พวกเซตพันได้นะครับ ก็ส่วนโปรโมชั่นก็จะมีเต็ม ห้าสิบ จนถึง หนึ่งพัน บาทเลยครับ ส่วนตัวละครก็จะเต็มเงินสามร้อย วิ่งไวสิบห้า ดูดไวอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถึกขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เซิร์ฟนี้ก็จะดูดไวนะครับ นะ ก็ประมาณนี้ของโปรโมชั่นจะมี สามร้อย เติมได้หนึ่งเซตแล้วก็เซตห้าร้อย แล้วก็พันหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ของโปรโมชั่นนะครับ ก็เติมกันสามร้อย บาทได้รับชื่อไทย แล้วก็เติมเงิน หนึ่งพัน บาทได้รับชื่อสี อาร์ จี บี ได้เลยนะครับ ก็ติดต่อที่เพจได้เลยเอยได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ของโปรโมชั่นนะ อันนี้ส่วนกิจกรรมมาเป็น clan นะครับ ก็ลงทะเบียนใต้โพสต์พร้อมรูปภาพยืนยัน SkillZ มาสี่คนขึ้นไปได้รับของทั้งหมดในตู้เซฟหนึ่งใบต่อหนึ่ง clan นะครับ ก็ จี ซี หนึ่งพัน ต่อคน กล่องเติมเงินคนละสิบ อี เอ แล้วก็ตัวละครหนึ่งตัวนะครับ มาเจ็ดคนในตู้หนึ่งใบแล้วก็ จี ซี อ่าประมาณนี้เลยของอ่ามาเป็น clan นะครับ ก็มานัวได้นะครับ ก็ดูดไว้อย่างโปรเลยนะครับเซิร์ฟนี้ก็สนุกสนุกนะครับ ก็ประมาณนี้ของมาเป็น clan นะกิจกรรมมาเป็น clan ก็ประมาณนี้เลย อันนี้ส่วนของเอ่อฟาร์มประจำเซิร์ฟนะบอส drop item นะ ตอนผมทำคลิปผมเล่นเซตไอเจ็ดจุดศูนย์นะเลเวลเจ็ดจุดศูนย์โคตรนัวนะสู้เซตเติมได้สบายๆเลยนะครับ ก็ เซตฟาร์มแรถึกกว่าเซตพันนี่เป็นเซต ฟาร์มบอสออกนะหรือว่าอีกอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าอ่า Berserk นะครับก็ประมาณนี้เลยนะอันนี้จะฟาร์ม อ๋อจากบอสขาวบอสขาวแล้วบอสออสบอสออกออกออกอะไรไม่รู้ก็ประมาณนี้ของฟาร์มนะนี่บอสออกนี่บอสนี่นะ เป็นบอสอะไรบอสควายใช่ปะเออประมาณนี้แล้วกันทุกคนของฟาร์มนะก็ประมาณนี้ ส่วนกิจกรรมแชร์ห้ากลุ่มก็ประมาณนี้ได้ของอ่าปืนฟาร์มหนึ่งกระบอกพีอะไรเขาเรียกปืนอะไรจำไม่ได้ปาปาเชงใช่ปะไม่รู้ใช่ป่ะจำไม่ได้แล้วก็ตัวละครวิ่ง ไว้ห้าเปอร์เซ็นต์ถาวรแล้วก็ได้โล่นะครับร้อยหนึ่งแล้วก็กล่องพร้อมยิงแล้วก็ จี ซี แปดร้อยแล้วก็กล่องบล็อกให้แบบเซตวันนะครับ หรือว่าตามผมมาก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับ ใครที่ขี้เกียจแชร์กลุ่มก็ตามผมมาได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ของแชร์กลุ่มนะ ส่วนใครที่มาเล่น หนึ่งร้อย ไอ ดี คนแรกก็จะได้เซตไอ้ นี้หนึ่งร้อยเซตนะครับ เซตยิงฟรีๆนะครับ ก็ ประมาณนี้ของ ใครที่สมัครคนแรกก็มารับได้เลยนะครับ เพิ่งตื่นนอนด้วยยังมึนๆพืชพูดงงๆอยู่เลยครับ ประมาณนี้นะครับ
น้องทุกคนเดี๋ยวผมเปิดกล่องให้ดูนะลืมกดอัดนี้เปิดไปแล้วสี่กล่องเอ้ยเออถูกแล้วสี่กล่องได้เป่าหกจุดห้าแล้วก็ น่าจะเป็นเซตห้าสิบนะครับยาวๆห้าสิบกล่อง มันจะ drop พวกอะไรบ้างของฟาร์ม Roblox ปืนนี้ได้ไปเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดเองอันนี้ร้อยหกเลยเหรอวะอันนี้เป็น sniper นี่หว่า ไปต่อ ไอไอ Roblox สูงสุดเป็นเซตพวกซาบอทเขียวปะเนี่ย เอ๊บ เกลือ โอ้นี่ไง เฮ้ย สกาได้ไม่สามสิบสองอันเนี้ยยี่สิบแปดเอง เฮ้ยสกาได้ดีสุดว่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นดูดไวนะครับดูดเหมือนโปรอะนะ พวกโปรดูดไอโปรดูดถึงวิอะไรไม่ได้กินเลย ดูดยังไวกด E อะปุ๊บ ไปต่อ สิบสองกล่องได้มีด ปืนกัญชา damage เท่าไหร่วะ ผมได้กระเป๋ายาวทีนี้ ร้อยแปดสิบเลยเหรอวะมี damage หกสิบไอ้นี้ห้าสิบเองต่างกันสิบอ๋อก็ประมาณนี้นะครับเปิดกล่องนะแล้วก็ไปดูนัว พี พี ต่อแล้วกันครับเจอกัน พี พี ครับบ๊ายบาย ตัวหนึ่ง ตัว ตาย โหดูดไปมาก อันนี้สามร้อยห้าสิบนี่สองร้อยเอง ซื้อแม็กกัน เอ้ย โลกอะไร ไปเฮีย ไอ้ยิงหัว ตัวแตกเปล่าวะหัวแล้วก็มีอะไรฟัน เอ้ย ไหนครับเฮีย จากไหนวะ เอ้ยจากไหนวะทุกคนเห็นวะ โอ้โอ้โหโอ้โหโคตรเยอะ เฮียหรือปั๊มยาเลย เซิร์ฟมันดูดของอย่างไวนะ โอ้ย แม็กเอดับ จะโลน โอ้โห เฮ้ยเรือมีมาอีก ชิบหายละ ยาอีก โอ้ทั้งแม็กอีก ตัว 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 แตก ได้อยู่ ไอ้นี้ได้มีด้วย ไป โคตรดูโคตรไวอ่ะโคตรมันอ่ะ อยู่ไหนเอ่ยเฮีย วันนี้พี่เนก็มาทำคลิปด้วยเหมือนกันนะผมน่าจะมาทำพร้อมกับพี่เนนะแต่ไม่รู้เลขไหนตัวชื่ออะไร ไป เก็บเป่ากันเป่าหมี่ดีสุดนะตอนนี้ ใส่ช่องใต้หลานด้วย โห โคตรเยอะเลย พี่นับวิ่งกัน โคตรดูโคตรไวโคตรมันอะ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ไป ผมว่าไม่คิดคุ้มกว่าวะ ตายหมดแล้ว เดี๋ยวมาไม่ทำอะไรเลย ไป ยังผมเล็งไม่ได้วะ ไอ้ยาปั๊มไวเหมือนกันดีกว่าไม่คิดดีกว่านะ ผมว่าเล่นไม่คิดดีกว่า <coughs> ดีหมดแล้วมั้ง โห เยี่ยมเมาส์ผมพังไหวเฮียสโคปไม่ได้ เกินหนึ่งเว้ย ต้องไปหลังต้นไม้ เนี่ยซื้อเมกยา ซื้อเมกยาเหรอเฮีย เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยข้างหลังอีกโอ้ แต่หลังไอ้หลังไอ้คมไฟอ่ะข่วยเอ้ย เดทเลย เดี๋ยวซื้ออะไรให้พร้อมก่อน พาเลยไอ้เหี้ย จะไปเอาเขาไอ้เหี้ยโดนชุดเดียวหายเลย <coughs> ไปไป เฮ้ย บี เค กัน โอ้ บี เค ไม่ได้ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งหัว หัวหมด พวกกูอย่างแรงเลย ไป นัวว่ะโคตรมันอ่ะผมชอบตรงดูดไว้นี่แหละ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทปไปนี่เฮีย เล่นไม่คิดดีสุดนะผมบอกให้นี่แหละ แต่ผมต้องการน้ำวิ่งว่ะ น้ำวิ่งน้ำวิ่งผมอยากได้น้ำวิ่งว่ะ น้ำวิ่งไม่มี เป็นยาก ผมลืมเอา จี ซี แลกเงินดอลลาร์นะ แล้วผมอัดอยู่ปะวะ อัดอยู่นึกว่าไม่ได้อัด บนตึกอะ ไป โอ้ยโอ้โหหลังยิงอีกโอ้ มองไม่เห็น ที่ผมไม่รู้ไงฝั่งไหนยิง โหฟังแม่งชอบดีเลย์โอ้โหดูคอหาย หายยังไว ไป เรือ เฮ้ย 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 โอ้ ไอ้ฝั่งไหนมันยิงวะไอ้เหี้ย เกิดมาตายเลยตัวดักจุดเกิด โอ้ ใครมันมันตอด ผมวะ กำลังจะเกิดแต่โดนคุมกำเนิดจนจุดเกิดไอ้เหี้ย มาดิโอ๊ย อย่างนี้เจอนะ ตัว ไปไวจังอะ ฮะไปไหนอะ ไปไหนวะ เขาใส่ปอม ยิงแล้วหายโอ้ ไปไหนวะ คืออะไรวะ ยิงแล้วหนีแบบนี้เหรอ <laughs> อยู่ชั้นล่างใต้ตีน เอ้ยสโคปหมดเลยไม่ได้อะ กดอีกแค่รอบเดียวพอละ เฮ้ยหลัง โอ้ตีนี่ว่ะโอ้ ไปนัวต่อเฮีย เก็บแค่แม็กโอ้โหเก็บหมดเลยไง เอาเถอะ ขอแค่น้ำวิ่งพอ ถ้าเรากินน้ำวิ่งแล้วก็เออมันจะไม่ดีเลยนะครับพวกพวกยาปั๊มยาได้เลย โดนละตอนนี้ จากไหนไม่รู้ หนีกัน อยู่ในตึก work สุด ไปหาตัวยิงกัน เฮ้ย ตายหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮียถูกเวียนโคตรรัวเลย โอ้เวียนรัวจังวะ โดนใครยิงวะเนี่ยพี่เนวะเนี่ยไม่น่าใช่หรอมั้ง โอ้เวียนโดนตัวสามเลย เดทเลย โดนแล้วโดดสูงนะ เฮ้ย เจอไล่ตัวที่ยิงผม เฮียขึ้นทางไหนมันก็จะขึ้นทางนั้น เพราะว่าเฮียขึ้นทางนี้ใช่ปะล่ะ นี่ไง ซื้อแผ่นมาต่อเลยวะ ลงทุนเกิน เทนทระวังเทนทระวังบนตึกอิ่มเลยนะเซตผมอะ กำลังไปนะเฮีย เห็นผมหรือมั้งเห็นยังวะยังหรอก เฮ้ยยังไม่เห็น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  เห็นแล้ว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  โอ้โห เฮ้ยสุดยอดของหมด เอี้ยของหมดว่ะ โอ้สไนใช่ปะเนี่ย แม็ก เอ็ม หนึ่งปะ ซื้อแม็กซื้อเปล่าก่อนเฮียรอแป๊บนึง ได้ไหมแค่ร้อยหกสิบเองน้อย
มาดิ มาดิ เดี๋ยวโบ๊ทหน่อยเปล่า โบ๊ทหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ระเบิด ในตึกของอย่างบุ้มบั้มสัมเบะ อย่างนี้ไหวละชิวๆนะ โอเคโอเคเฮีย โอ้มันดักว่ะ โอ้โหเฮียมันดักโหดจังวะ เฮียคาตาคุริกว่าพี่เนชัวคาตาคุริเนี่ย โอ้ย ตัวปลาเก็บของแล้ว ตัวเปล่าเก็บของแป๊บนะเฮียของผมอย่างเยอะ แตก เดิน
โหย เซ็ตทำอะไรเยอะจังอะผมฟาร์มตั้งนานอะ
โอ้โหหัวกระบาลกูโยกเลย
ฮัลโหลครับพี่เซ็ตหมดพี่
โมโนไม่ต้องไปตรงนั้นแหละเซิร์ฟบอลสำหรับอีกไป
โอ้พี่ผมฟาร์มตั้งนาน เออจริง อุ้ยเสียงพี่พี่เหมือนพี่ตุ้ยเลยใช่พี่ตุ้ยไหมครับ ใช่ค่ะ เฮ้ยพี่ตุ้ยสวัสดีครับพี่
<laughs> ใส่วะตุ้ยไหนวะกูไม่รู้เลยแป๊บนึงซื้อปัญญาโลด
พี่ตุ้ยสวัสดีครับพี่พี่ชาย
มั่วไม่ได้อัดอัดอยู่แล้ว ไปหนึ่งนะเฮีย ของหมดเฮีย
นี่แหละครับ
แป๊บหนึ่งนะเฮีย ขอดูของในตึกก่อนนะเฮีย ของเยอะไปมวย
ตีหน่อยครับ
ฉันก็ระวังไม่ระวังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ง เฮ้ยมึงใครนี่
โอ้ยพี่ตุ้ยตายเหรอครับพี่ตุ้ย
ตีหน่อยครับ
พี่ตุ้ยยังอยู่นะ พี่ตุ้ยเรียกอะไรครับ
มาดิ รอบนี้ไหวไม่มีพลาด โอ้โอ้ยเฮียกูโดนหลอยอีกแล้วไปแล้วทุกคนไม่ไหวมาก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆไปละเฮียของหมดเลย